การนำเสนอผลงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามนโยบาย ปีทองแห่งการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ชื่อผลงาน การพัฒนาการอ่านการเขียนด้วย SPER โมเดล สู่คุณภาพวังบง โดย นายกิติชัยสมบัติดี ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านวังบง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต สาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงให้ความสำคัญเกี่ยวกับการอ่านออกเขียนได้อย่างต่อเนื่อง พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสในโอกาสต่างๆ โดยพระองค์ทรงเห็นว่าการอ่านออกเขียนได้เป็นพื้นฐานสำคัญของการศึกษา และการพัฒนาคุณภาพชีวิต การอ่านออกเขียนได้จะช่วยให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และความรู้ต่างๆ ได้อย่างกว้างขวาง ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนบ้านวังบง จึงได้มีการพัฒนารูปแบบการบริหาร เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเขียน เพื่อเป็นการฝึกฝนการอ่านและการเขียน สร้างนิสัยรักการอ่าน ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่ช่วยให้ผู้เรียนรักการอ่าน และมีทักษะการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ฟื้นฟูความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สามารถใช้ความรู้จากการอ่าน มาปรับใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆของตน และเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จนสามารถถอดบทเรียนให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือ Best Practice ของโรงเรียนในการพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียน กลายเป็นนวัตกรรม การพัฒนาการอ่าน การเขียนด้วย SPER โมเดล สู่คุณภาพวังบง SPER โมเดล เป็นรูปแบบการบริหารเชิงกลยุทธ์ เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่ง SPER โมเดล ประกอบด้วย สี่ องค์ประกอบ ดังนี้ S SWOT Analysis Strategic Planning Study Related Theory คือการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม และศักยภาพ จุดแข็ง จุดอ่อน ให้มองเห็นโอกาส อุปสรรค เพื่อกำหนดทิศทางในการพัฒนาการอ่านและการเขียนของผู้เรียน P Participatory Action คือการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นส่งเสริมการอ่านการเขียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมการอ่านและการเขียน ตามที่วางแผนไว้ โดยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย E Education Guidance Evaluation คือการนิเทศ กำกับ ติดตาม และแนะแนวการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน ด้านการอ่านและการเขียน R Result Factors Affecting Success คือการสรุปผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมการอ่านและการเขียน สรุปปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ หรือปัจจัยด้านลบ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านวังบง สอง เพื่อแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียนโรงเรียนบ้านวังบง โดยกำหนดเป้าหมายดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนมีรูปแบบพัฒนาการอ่านและการเขียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านวังบง สอง นักเรียนโรงเรียนบ้านวังบง สามารถอ่านออกเขียนได้ และผ่านเกณฑ์การประเมินการอ่านและการเขียน ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบ ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่หนึ่ง P การวางแผน หนึ่ง ประกาศนโยบายขับเคลื่อนการศึกษา ที่เน้นให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยตามนโยบาย พัฒนาการอ่านออกเขียนได้ แก่คณะครู กรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง ตลอดทั้งผู้ที่เกี่ยวข้อง สอง คัดกรองนักเรียน และรายงานผ่านทางระบบการติดตามทางอิเล็กทรอนิกส์ สาม คุณครูจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนรายบุคคล สี่ คุณครูร่วมกันวิเคราะห์หาสาเหตุของการอ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ของนักเรียน ขั้นตอนที่สอง D การปฏิบัติงานตามแผน หนึ่ง ร่วมกันหาแนวทางในการพัฒนานักเรียน โดยการให้ความสำคัญของการประเมินเพื่อพัฒนา Formative Assessment และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนานักเรียนรายบุคคล สอง ครูดำเนินการสอนโดยใช้กิจกรรม นวัตกรรม และสื่อการสอนที่หลากหลาย เช่น แบบฝึก เกม เพลง สื่อคอมพิวเตอร์ เป็นต้น สาม จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเขียน ได้แก่ โครงการส่งเสริมการอ่าน ตามรอยพระราชกิจจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หนึ่ง กิจกรรมภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำ สอง กิจกรรมการประกวดแข่งขันทักษะการอ่าน สาม กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต สี่ กิจกรรมตอบคำถามประจำสัปดาห์ และมีการสนับสนุนการจัดกิจกรรมในห้องเรียน หนึ่ง กิจกรรมภาษาพาเพลิน สอง กิจกรรมสอนซ่อมเสริม และ สาม กิจกรรมฝึกอ่านฝึกเขียนตามบัญชีคำศัพท์พื้นฐาน เป็นต้น ขั้นตอนที่ สาม สี่ การตรวจสอบและประเมินผลจากการปฏิบัติงาน หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียน นิเทศ และติดตามผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง สอง ประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพ ขั้นตอนที่ สี่ เอ สรุป ปรับปรุงผลการดำเนินการ หนึ่ง นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์และนำเสนอผลที่ได้จากการแก้ปัญหา สอง สรุปปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จหรือปัจจัยด้านลบ สาม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาและร่วมกันแก้ปัญหา สี่ ติดตามพัฒนาการนักเรียนกลุ่มเป้าหมายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้อย่างยั่งยืน ห้า รายงานความก้าวหน้าต่อผู้ปกครองและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สาม ตามระยะเวลาที่กำหนด ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง โรงเรียนบ้านวังบง มีการพัฒนาการอ่านและการเขียน โดยได้รูปแบบการพัฒนาการอ่านและการเขียน ด้วย SPER Model สู่คุณภาพวังบง สอง นักเรียนโรงเรียนบ้านวังบง สามารถอ่านออกเขียนได้ และผ่านเกณฑ์การประเมินการอ่านและการเขียน ระดับดีขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบ ปัจจัยสู่ความสำเร็จ การดำเนินงานตามรูปแบบ การพัฒนาการอ่านและการเขียน ด้วย SPER Model สู่คุณภาพวังบง ประสบความสำเร็จมาจากปัจจัยหลายสาเหตุดังนี้ หนึ่ง รูปแบบการพัฒนาการอ่านและการเขียน ด้วย SPER Model สู่คุณภาพวังบง เป็นรูปแบบที่ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ซึ่งเป็นการดำเนินงานที่เป็นระบบ จึงทำให้ผลการดำเนินงานสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ สอง การจัดกิจกรรมของครู เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จึงทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้เต็มศักยภาพ สาม การนิเทศกำกับติดตาม ตรวจสอบและประเมินผล รวมทั้งนำผลการตรวจสอบและประเมินผลสำหรับปรับปรุงการปฏิบัติงานและแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง สี่ รูปแบบการพัฒนาการอ่านและการเขียนด้วย SPER โมเดล สู่คุณภาพวังบง เป็นรูปแบบที่สามารถประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเหมาะสม คุ้มค่า สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ห้า ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนชุมชน ตระหนักให้การช่วยเหลือและให้ความสำคัญ ในรูปแบบการพัฒนาการอ่านและการเขียนด้วย SPER โมเดล สู่คุณภาพวังบง